อย่าลืมฝากกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นั้นต้นฉบับจะปล่อยมาอาทิตย์ละสองตอนนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ คุณยุทธภูมิ สามสิบ บาท ค่าไฟครับ ขอบคุณมากๆนะครับ จัดไปครับผม และก็ขอขอบคุณนะครับ คุณธนากร หนึ่ง บาท มีให้คุณธนากรอีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ และก็ขอบคุณนะยอดโดเนทผ่านบัญชีธนาคารทุกๆคนนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบเจอเจ้าอีกครั้งในชีวิตนี้ ชีวิตก่อนหน้าของข้าหลังจากที่ข้าปรับแต่งเจ้าขึ้นมา นั่นก็เพราะต้องการมอบมันเป็นของขวัญให้กับใครบางคน ถ้าเกิดว่าข้ารู้ว่าข้านั้นจะได้มาพบเจอกับเจ้าในชีวิตที่เป็นอยู่เช่นนี้ ตอนนั้นข้าน่าจะสร้างค่ายกลที่มีประสิทธิภาพสักสองสามอย่างลงไป เฮ้ย ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น เตาหลอมห้าธาตุนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งของระดับห้าที่เรียกได้ว่าเกือบสมบูรณ์แบบที่สุดที่ข้าได้สร้างมันขึ้นมา ในตอนนี้ถ้าข้าใช้เตาหลอมห้าธาตุได้อย่างเต็มที่ ความแข็งแกร่งของข้านั้นก็จะเทียบเท่ากับจอมยุทธขั้นที่ห้าขั้นสูงสุดทันที แต่ช่างน่าเสียดายด้วยระดับพลังของข้าในตอนนี้ จึงไม่สามารถแสดงพลังได้อย่างเต็มที่ เอาละ ฮึบณด้านนอกจวนที่พักเจ้าเมืองวูเฉิง เอ๋ นี่มันอะไรกัน ไหนเขาบอกไว้ว่าเปิดการรับสมัครวันนี้ไม่ใช่หรือ ทำไมข้าไม่เห็นใครออกมาจากเมืองเลยล่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วเลยนะเนี่ย
นั่นนะสิ ไม่เห็นมีอะไรเตรียมไว้เลย หรือว่าเรื่องทั้งหมดที่แม่นางคนนั้นพูดไป จะเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น นั่นนะสิ เอ๋หรือว่าพวกเขานั้นจะส่งคนออกไปนอกเมืองเพื่อจัดหาสิ่งของที่ประกาศไว้เมื่อวานกันนะ นี่นะมันก็ใกล้จะเที่ยงเต็มทีแล้วนี่ นี่ พวกเจ้านะ เอะอะไรกัน หุบปากของพวกเจ้าทุกคนซะ เอ๋มีคนโผล่มาแล้ว เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ เกี่ยวกับเมืองวูเฉิงพวกข้าโกหกพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกเราบอกว่าวันนี้ก็ต้องวันนี้สิ แต่ในตอนนี้นั้นลูกชายของข้าเดี๋ยวก็คือท่านเจ้าเมืองวูเฉิงนั้น ตอนนี้เขากำลังหลับอยู่ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาจะออกมาพบเจอพวกเจ้าอย่างแน่นอน บ้านะ ตะวันโผล่ขึ้นท้องฟ้าก็นานแล้วนี่ นี่เขายังนอนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ นั่นนะสิ เจ้าเมืองผู้นี้สนใจพวกเราหรือไม่กัน ข้าคิดว่าเขาต้องการคนที่มีความสามารถเสียอีก แต่นี่เขาก็กำลังนอนอยู่อย่างนั้นเหรอ ช่างน่าผิดหวังเสียจริง เอ๋ น่าผิดหวังอย่างนั้นเหรอ พวกเรานั้นกำลังต้องการรับสมัครผู้ที่มีความสามารถ สิ่งที่ข้าต้องการก็คือความแข็งแกร่งเท่านั้น ถ้าหากท่านทั้งหลายในที่แห่งนี้ต้องการเข้าร่วมเมืองวูเฉิงของพวกเราแล้ว พวกเจ้านั้นก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเมืองวูเฉิงของข้าสิ และนี่นั้นก็คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตามคำสั่งจะออกมาช้าหรือเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับข้า ไม่ใช่การตัดสินใจของพวกเจ้า เฮ้ย เอาละหมิงวูและหมิงไป พวกเจ้านั้นมีหน้าที่จัดการการลงทะเบียนและต้อนรับพวกเขาในครั้งนี้
เอาละทุกคนที่ต้องการเข้าร่วมณเมืองหูเฉิงของข้าเข้าแถวอย่างถูกต้องและเป็นระเบียบซะใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎจะถูกตัดสิทธิ์ทันที เอ๋ถ้าอย่างนั้นข้าขอก่อนก็แล้วกันข้ามาก่อนนี่ใต้เท้าข้ามาที่นี่เพื่อต้องการเข้าร่วมณเมืองหูเฉิงของท่านจอมยุทธขั้นที่สามระดับสามดาวอย่างนั้นเหรอ ไม่เลวเอาละเจ้าไปที่ตรงนั้นเพื่อลงทะเบียนซะ เออแม่นางข้ามีชื่อว่าหลิวเคอร์ข้านั้นต้องทำอะไรต่ออีกหรือไม่ว่าแต่ว่าทำไมเขาถึงรู้ระดับการบ่มเพาะของข้าได้กันล่ะ เออคุณชายหลิวถ้าอย่างนั้นท่านก็รับสิ่งนี้ไป เอ๋ของในนี้จะเป็นของที่ตกลงกันไว้จริงๆสินะเอ้ยขอเปิดดูหน่อยก็แล้วกัน เออโอ้โห หินศิลาอยู่ระดับสูงอาวุธสวนโอสถตามที่พูดไว้เลยแฮะเอ๋หรือว่าจะเป็นอย่างที่พูดทำไมเจ้านั่นถึงได้ตกใจเช่นนี้เออเออนี่แม่นางแล้วตอนนี้ข้าควรทำอย่างไรต่ออย่างนั้นเหรอ เออคุณชายสิ่งที่ท่านต้องทำต่อนั้นก็คือแค่กรอกรายชื่อลงทะเบียนก็เพียงเท่านั้นและต่อจากนี้จนถึงเดือนหน้าท่านจะไม่สามารถออกจากเมืองหวูเฉิงได้โดยปราศจากคำสั่งของนายน้อยหยุนมิเช่นนั้นท่านจะถูกฆ่านะเจ้าคะหมดก็มีเพียงเท่านี้และต่อจากนี้ท่านนั้นก็ไปค้นหาที่พักในเมืองหวูเฉิงได้เลยเมื่อถึงเวลานายน้อยหยุนนั้นจะเปิดพื้นที่พิเศษเพื่อให้พวกท่านได้ฝึกฝน เอ๋ง่ายขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอแม่นางถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวไปหาโรงเตี๊ยมแถวๆนี้พักก่อนนะแม่นาง <laughs> อะไรกันนี่เขาไม่กลัวว่าข้าจะเอาของแล้วออกจากเมืองเลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอาล่ะเชิญพวกท่านขนต่อไปได้เลยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันจะไม่ง่ายไปหน่อยหรืออย่างไรกันมีคนตั้งมากมายต้องการเข้าร่วมมาสมัครในที่แห่งนี้ถ้าเกิดคนพวกนั้นมาเพื่อเอาของแล้วหนีไปล่ะเขาจะทำเช่นไรกันเอ๋นั่นนะสิข้าก็ว่าเจ้าเมืองผู้นี้ดูแปลกๆนะคนมากมายเช่นนี้ไม่มีทางตรวจสอบถึงการหลบหนีของพวกเขาได้อย่างแน่นอน <laughs> บ่นอะไรกันแม้ว่าเมืองหวูเฉิงแห่งนี้จะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ก็ตามแต่ก็ไม่สามารถลอดพ้นการตรวจจับของข้าไปได้หรอกถ้าหากว่าใครเข้ามาณที่แห่งนี้เพียงเพราะต้องการสิ่งของและพยายามหลบหนี <laughs> ข้าก็ไม่คิดลังเลที่จะฆ่าพวกเจ้าหรอกนะณสมาคมการค้าเทียนหยวนสาขาอาณาจักรเพิงพบค่ำ นี่ยายหนูมีจดหมายจากหลี่หยุนเซียวส่งเจ้าเอ๊ะเช่นนั้นหรอกเหรอ ดูเหมือนว่าเขานั้นต้องการซื้ออาวุธซวนและก็โอสถที่หนึ่งและระดับที่สองจากพวกเราเป็นจำนวนมาก นั่นสินะเขาคงต้องใช้มันสำหรับการรับสมัครผู้คนที่เขาประกาศในงานประมูลหมื่นสมบัติสินะ เฮ้ยยายหนูข้าละกลัวจริงๆว่าการที่พวกเราลองเสี่ยงดวงกับชายหนุ่มผู้นี้มันจะไม่คุ้มค่านะสิเฮ้ย
นี่ท่านน่ะอย่าได้กังวลไป รายการสิ่งของที่เขาสั่งซื้อมานั้นเป็นเพียงแค่ของระดับที่หนึ่งระดับที่สองเท่านั้น แม้แต่สิ่งของระดับที่สี่เราก็มอบมันให้กับเขาแล้วนี่ แล้วก็อีกอย่างราคาที่เขานั้นเสนอซื้อสินค้าในครั้งนี้นั้นก็มีมูลค่าที่สูงเลยทีเดียว ราคาเช่นนี้นะเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับสมาคมเทียนหยวนของพวกเรามากกว่าตั้งหากล่ะ และก็อีกอย่างนะ ถ้าหากพวกเราไม่ช่วยเขาในตอนนี้แล้วก็ ถ้าเกิดกองทัพที่เขานั้นจัดตั้งขึ้นมา เป็นสำนักลำดับสามหรือไม่ก็ลำดับสองถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราจะสูญเสียเงินมากมายมหาศาลเลยนะ อย่างไรก็ตามตัวข้านั้นคาดหวังในตัวเขาเป็นอย่างสูงเลยล่ะ
อ๋อ นี่ยายหนู เจ้านั้นกำลังพูดถึงเรื่องไหนกันแน่ เรื่องนี้หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตระกูลโจกัน
<laughs> แม้ว่าข่าวที่เกิดขึ้นกับตระกูลโจนั้นจะยังไม่ถูกส่งไปถึงอาณาจักรเพลิงภพค่ำแต่เหล่าผู้คนที่เข้าร่วมในการประมูลหมื่นสมบัตินั้น ส่วนมากล้วนแล้วมาจากอาณาจักรเพลิงภพค่ำทั้งนั้น ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาก็ได้ยินข่าวนี้อยู่ดี แต่เหล่าผู้คนภายในงานต่างไม่รู้ว่าเป็นฝีมือผู้ใดกัน แต่ข้านะแม้ว่าจะไม่รู้แน่ชัด แต่ด้วยสัญชาตญาณของข้าได้บอกไว้ว่า สิ่งสิ่งนี้ต้องเกี่ยวข้องกับหลี่หยุนเซียวอย่างแน่นอน
เฮ้ย นี่ พวกเรานั้นก็รู้ถึงความสามารถของเจ้าเด็กเหลือขอนั่นแล้วนี่ ข้าว่าเจ้านั้นประเมินเขาสูงจนเกินไป
<laughs> แล้วแต่ท่านเถอะ เรื่องที่เราตกลงกับเขาณหอคอยหมื่นสมบัตินั่น ท่านอย่าลืมส่งมอบสินค้าที่เหลือทั้งหมดให้กับเขาด้วยล่ะ และก็รายการสั่งซื้อทั้งหมดของเขาอาวุธซวนระดับที่หนึ่งระดับที่สองยาระดับที่หนึ่งระดับที่สองทั้งหมดให้กับเขาด้วยเช่นกัน
อ๋อ แล้วทำไมต้องให้ข้าเป็นคนจัดหาด้วยล่ะ?